สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ ติดตามช่องนายช่างพาเที่ยว ชาแนล นะครับ วันนี้พามาเที่ยวโบราณสถานอีกแหล่งหนึ่งนะครับ อยู่ในเขตตำบลขยุงอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มากับน้องวุฒิครับชายวุฒิครับ อ่า แล้วก็นายช่างตั้มครับผม นี่ครับนี่ครับช่างตั้มอยู่ด้านหลังนะครับ ครับมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมนะครับ โบราณสถานหลังนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆคือประวัติปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ อโรคยาสารนะครับ หรือสถานพยาบาลนะครับ ซึ่ง พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดโปรดให้สร้างขึ้นนะครับ นี่คือหนึ่งในร้อยสองแห่งนะครับ อืม ดูเข้มขลังนะครับเพื่อนๆโคปุระตรงนี้ นะครับ โบราณสถานหลังนี้นั้นได้รับการ บูรณะจากกรมศิลปากรแล้วนะครับ นี่คือ ตัวปราสาทประธานนะครับ โอ้โหสวยงามครับ บูรณะแล้วนะครับ ถึงยอดเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ อ่านี่คือบริเวณด้านในนะครับ นี่คือวิหารนะครับ หรือบรรณาลัยนะครับ อ่าที่เห็นอยู่ข้างหลังนู้นก็คือกำแพงแก้วล้อมรอบนะครับ สวยงามมากครับ นี่คือหนึ่งในร้อยสองแห่งนะครับ ที่เป็น โบราณสถานประเภทอโรคยาสารนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูสระน้ำนะครับ ประจำโบราณสถานนะครับ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ มองไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือด้านโน้นนะครับ นู่นคือตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็นั่นก็คือสระน้ำนะครับเพื่อนๆครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ อ่า จากมุมสระนะครับ เข้ามาว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ครับสระน้ำประจำ โบราณสถานนะครับ ประเภทอโรคยาสารนะครับ สวยงามนะครับ เป็นสระกรุด้วย ศิลาแลงนะครับ นี่ครับลองดูจากมุมนี้ครับ นี่ครับโอ้โห สวยงามครับ นี่คือด้านนอกนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ นะช่างตั้มกำลังตรวจงานอยู่นู่นครับบ๊ายบายหน่อยช่างตั้มครับโอ้โหนู่นครับ กำลังเดินดูงานอยู่นะครับ บูรณะ โดยกรมศิลปากรนะครับ ครับเพื่อนๆครับนี่คืออโรคยาศาลหนึ่งร้อยสองแห่งนะครับ ที่พระเจ้าชัยวรมันทรงสร้างขึ้นนะครับ นี่คือปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ อยู่ตำบลขยุงครับอำเภออุทุมพรวิสัยเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กด Subscribe กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ